ครั้งแรกที่เราจะกินอึ่งกระป๋อง ตามด้วยใบมะขาม ไข่แน่นๆเลยตำเส้นพวงฮิตมากใน TikTok น้ำพริกไข่ปู ไข่ปูมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ขนมไข่เตาถ่านสงขลานี่ช่ำๆหอมมาก สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน วันนี้ตื่นเต้นมากจะเป็นครั้งแรกที่เราจะกิน อึ่งกระป๋อง คือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกินอึ่งใช่ไหมแต่ว่าหาอึ่งสดไม่ได้ ก็เลยอ่ะไปเห็นอึ่งกระป๋อง ก็เลยจัดมาสองกระป๋อง เดี๋ยวมาลองดูกันว่าข้างในหน้าตาจะเป็นไง แล้วก็รสชาติมันจะเหมือนอึ่งสดที่เราเคยกินไหม เขาบอกว่ามันเป็นอึ่งไข่ในน้ำเกลือ พอได้มาราคากระป๋องละสามร้อยห้าสิบบาท หนึ่งกระป๋องสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เมนูต่อไป ตำเส้นพวงฮิตมากใน TikTok คือสไลด์ TikTok ไปเห็นตำเส้นพวงเยอะมากก็เลยจัดมาอันนี้หนึ่งพวงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เดี๋ยวมาลองตำกิน ก็จะมีหนึ่งห่อสอง สาม สี่ สี่ห่อ เล็ก โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นเมนูที่เรากินบ่อยมากปอชอบมาก น้ำพริกไข่ปูจากฟาร์มปูดองชลบุรี ร้านนี้เราสั่งกินบ่อยมาก โดยเฉพาะเมนูนี้ อันนี้ปอสั่งมาเป็นกระปุกใหญ่สองร้อยเก้าสิบบาทในไข่ล้วนๆ อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตใน TikTok ที่เป็นขนมก็คือขนมไข่เตาถ่านสงขลา ชื่อว่าร้านหาบอยู่ถนนบรรทัดทองนะไหนดูดิ ด้านในจะเป็นอย่างนี้โอ้โหหอมมาก นี่สั่ง เดลิเวอรี่มาหอมมากอะเดี๋ยวเรามาดูข้างในอึ่งว่าจะเป็นยังไง อืมจะเป็นน้ำเหลืองๆเขียวๆนะ เห็นตัวแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่อยู่นะ เฮ้ยอุ้ยจะมีตัวเละด้วยตัวหนึ่งอุ้ยแต่มีไข่เห็นไข่เลยอะอู้ ได้สี่ตัวนะแต่ตัวนี้จะเละหน่อยกระป๋องที่สองลงไป หนึ่งสองอู้ตัวนี้อ้วนมาก
โอ้
สามสี่ว้ายตัวนี้อ้วนสุดเลย
โอ้โห
อู้อ้วนมากตัวเนี้ย
ไข่นั่นน่ะเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวมารอลุ้นว่ามันจะเป็นไข่หรืออะไรข้างในอุ้ยไข่ไข่จริงด้วยไข่แตกแล้ว เนี่ย
ระวังระวังระวัง
อู้สี่ตัวเหมือนกันแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ใหญ่มากๆไปเดี๋ยวเราไปต้มอึ่งกันจ้า ใบมะขาม เครื่องต้มยำ ค่ะ ตำหอมกระเทียม น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราปรุงรสไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเราปรุงหลังใส่อึ่งอ่ะปกลัวว่าอึ่งมันจะเละไปกว่านี้ <laughs> เราปรุงเลยใส่เกลือสักหน่อยเนาะ เอ้ยแต่เขาบอกว่าดองในน้ำเกลือเราอย่าเพิ่งใส่เกลือเลยใส่น้ำปลาอย่างเดียวก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในตัวเนื้ออึ่งอ่ะมันเค็มหรือเปล่าผงนัว พอเทน้ำออกนะน้ำที่เขาให้มาพอเอาน้ำที่เขาให้มาด้วยแค่นิดหนึ่งนิดเดียว ว้าว ตามด้วยใบมะขาม ไม่กล้าคนแรงเลยอะกลัวน้องเละ เราคงไม่ต้องต้มนานนะเนาะเดี๋ยวชิมก่อนเพราะว่าเขาบอกว่ามันใส่มาในน้ำเกลือมันไม่กล้าใส่เกลือใส่แต่แค่น้ำปลา ใส่เกลือได้นะ ไม่ได้เค็ม หรือว่าในตัวอึ่งจะเค็ม ใส่เกลือนิดนึงแล้วกันน้ำปลาอีกนิดนึงยังไม่เค็ม โอเค อืมเสร็จแล้วจ้าขอชิมอีกหนึ่งรอบ อืม อร่อยเดี๋ยวจะเจียวไข่ด้วย อืมหอม
อืม
ต่อไป มาลองตำเส้นพวงกันแคบหมูหนึ่งพริกป่นสีแบบจัดจ้านมากอุ๊ยกระเทียม <laughs> กระเทียมสองกีบน่ารักน่ารักแล้วก็น้ำยำอันนี้ปอเลือกเป็นสูตรน้ำปลาร้า นี่แล้วก็เส้นเล็ก ไม่รู้ว่าต้องลวกนานแค่ไหนนะอุ้ยเส้นนิ่มเร็วนะนิ่มแล้วอ่ะเขาไม่ได้บอกนะว่าลวกเส้นแค่ไหนเขาบอกว่าลวกเส้นให้สุก แล้วใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้า น้ำปรุงยี่สิบน้ำปูเอ้ามีน้ำปูในส่วนประกอบด้วย พริกกระเทียมโอเค น่าจะได้แล้วมั้ง เส้นมันใสๆแล้วอะ
ใช่ใช่
โอเคปิดไฟเลย
ดูดีดูดี
นี่ได้ตำแล้วพอรู้ละตำเส้นพวงคือได้ อ่ะตำนิดนึงเราไม่เราไม่ใช่น้ำปลาร้าแตกละ อ๋อทุบอย่างนี้ เมื่อกี้ปอเอาเส้นไปน็อกน้ำเย็นมาด้วย กระเทียม โหดูพริกเขาสีแบบเพราะว่าเผ็ดแน่ๆเลยอู้ปิ้วปิ้วปิ้ว
มันจะหอมเลยนะ
แล้วก็น้ำปลาร้า เดี๋ยวขอขอดมหน่อย ก็จะกินอยู่แล้วเนาะจะดมทำไมแต่แบบมันอยากดมอะเนาะอืม กินปูปลาร้าเลย กินแบบกินส้มตำปูปลาร้าน่ะ
เหมือนเลยนะ
กลืนน้ำลาย
เอาให้มันเหมือนเลยนะ
ลาดเข้าไป หอมมาก อุ้ยเส้นนุ่ม โอ้ย น้ำปลาร้าหอมมากแล้วมันมีกลิ่นแบบปูด้วยอ่ะกลิ่นปูปลาร้าน่ะ
นี่กระเทียมนะอืมตำจริงๆเลยนะ
อืม เออมันก็เหมือนตำเส้นเล็กอยู่นะ เฮ้ยเราใส่มะนาวเพิ่มสักหน่อยไหมเอ๊ะแต่ว่าชิมก่อนดีกว่าขอชิมนิดนึง อืม อร่อยไม่เค็มโดดหอมปลาร้าเดี๋ยวลองบีบมะนาวเพิ่มเข้าไป
อืม
อืม ใส่มะนาวแล้ว <coughs> สำลักอีกแล้ว อร่อยขึ้นมากผู้ชิม
อืม
เป็นไงแซ่บตำปูปลาร้าเลย
เหมือนกินอยู่ร้านเลยอะ
โรยกระถินเข้าไป ตามด้วยแคบหมูที่เขาให้มา เสร็จแล้วไปกินข้าวกันจ้า แกะน้ำพริกไข่ปูเป็นน้ำพริกไข่ปูม้านะ เขาบอกว่าเขาใส่ไข่แบบล้วนๆเลย ว้าว นี่ จะตักให้ดู โปกินบ่อยมาก เจ้านี้
โอ้โห
นี่คือไข่ปูอย่างนี้เลยไข่ปูมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ตำเส้นพวงค่ะ แค่แคบหมูด้วย อืม เส้นนุ่มมาก อร่อยอ่ะ กินกับถั่วพู อืม อืม อืม
นะครับ
มันหอมอ่ะ
อืม
หอมปูปลาร้า
อืม
เส้นนุ่ม แล้วพริกเขาค่อนข้างเผ็ดนะขนาดปอเป็นคนกินเผ็ดนะ
รสชาติเหมือนกินอยู่ร้านเลยนะ
ใช่ อารมณ์แบบอยากกินแบบไม่ไม่ได้เยอะมากอ่ะอยากกินแบบกรุบกริบอ่ะ ดึกๆมาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเส้นน่าจะเวฟไมโครเวฟได้นะเดี๋ยววันหลังเราจะลองเอาเวฟไมโครเวฟดูเส้นดึกๆมาแบบตีสองตีสามหิวๆมาจัดได้เลยอ่ะ
น่าจะได้นะเวฟให้น้ำเดือด
อืม อืมก็แต่เส้นเขาว่าสุกง่ายนะแล้วก็นุ่ม เหนียวนุ่ม มาลองชิมอึ่งไข่กัน ไข่ทุกตัวเลยนะโอ้โหไข่แน่นๆเลย ไข่มันเหมือนเหมือนที่กินอึ่งสดๆเลย มีกลิ่นอึ่งที่แบบ อธิบายไม่ได้ คือเป็นกลิ่นของอึ่งอะใครเคยกินอึ่งจะรู้ว่ามันแบบมีกลิ่นของเขาอะแต่ไม่ได้กลิ่นแรงหรือเหม็นอะไรนะ เป็นกลิ่นของอึ่งไข่มัน รสชาติแทบจะไม่ต่างกันกับอึ่งสดที่โปเคยกินเลย ซดน้ำซดน้ำหน่อย อืมต้มอร่อยมากเลยอ่ะ
อื
ทำไมปอต้มอึ่งอร่อยขนาดนี้
ม เปิดร้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กๆสิเขาจะมีตัวเล็กตัวใหญ่คะกันนะว่าตัวเล็กอาจจะมีไข่หรือเปล่าอุ้ยตัวเล็กก็มีไข่นะเนี่ย
อืม
มีไข่มีไข่ อร่อยมากคือถ้าหาซื้ออึ่งสดไม่ได้อะทำง่ายด้วยนะคือเราไม่ต้องไปเห็น น้องตอนที่ <laughs> มันเป็นๆอยู่แล้วก็เราไม่ต้องไปทำอะไรก็คือสามารถเอามาแกงได้เลยแล้วก็ใช้เวลาในการปรุงน้อยมากเพราะก็แค่น้ำเดือดแล้วก็เอาใส่ไปเพราะว่าอึ่งมันสุกมาแล้วนี่เพราะว่าดีมาก มาน้ำพริกไข่ปูม้าไข่เป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยนี่คือไข่ปูเลยนะ อืมอร่อยเหมือนเดิมอร่อยทุกครั้งรสชาตินะมันจะมันๆไข่ปูเหมือนเราคลุกน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบซีฟู้ดเข้าไปข้างในอ่ะเห็นไหมปูอดใจไม่ได้ครั้งแรกอ่ะเราซื้อกระปุกเล็กมาลองกินและครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า จนมาครั้งเนี้ยหลายครั้งมากเราสั่งกระปุกใหญ่แล้วก็กินแป๊บเดียวหมด
มาทุกคนกินข้าวครับ
คืออดไม่ไหว
อืม
อร่อยเหมือนเดิมแล้วรสชาติเขาอ่ะไม่ไม่เคย drop ลงเลยอร่อยเหมือนเดิมเจ้านี้ ตักไข่ปูมาใส่ไข่ก้อนนี้โอ้โหเบ้อเริ่มเลยไข่ปูก้อนนี้ใหญ่มาก อร่อยมาก ในโปะเข้าไปอย่างนี้เลย ผู้หายไปไหนอ่ะ <laughs> นี่น้ำพริกไข่ปู มะเขือขาว โอ้โห ไข่เป็นก้อนเลย อืม เผ็ดเปรี้ยวเค็มซีฟู้ดแบบ อร่อยมากพี่ไข่ปู ขอบคุณครับ มีคนแอบกินขนมเรา <laughs> เป็นยังไงพี่อุ๋ย
อร่อยมาก
ลุงนี้สั่งกล่องใหญ่ดีกว่าอันนี้ป้าสั่งไซส์ S นะไซส์ S ร้อยห้าสิบบาทเอ้ยไซส์ S ร้อยห้าบาท เป็นไงพี่อุ๋ยมันฉ่ำเนยปะข้างใน
อร่อย หอมเนยมาก
เดี๋ยวปอกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะกินทีหลัง ต้มอึ่งก็อร่อย อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ ไข่ทุกตัว ปอเคยมีประสบการณ์ไปซื้ออึ่งข้างทาง คืออยากกินมากผู้อุ๋ยพาตะเวนหาอึ่งข้างทาง เขาบอกว่าอึ่งไข่ คือเป็นอึ่งสดๆแบบยังเป็นดิ้นๆอยู่ สรุปไม่ไข่มีโจรมาขโมยขนมเราเรื่อยๆเลยอันนี้เขาใช้เตาถ่านทำนะทุกคน ให้ดูข้างในดิ โอ้ข้างในจะเป็นเหลืองๆอย่างนี้เป็นเนยเลยเนยฉ่ำๆเนี่ย เหลืองๆเนี่ย อุ้ยหอมด้วยอ่ะ อืม หอมเนยมาก ข้างนอกเนี่ยก็จะแบบอารมณ์แบบกรอบๆหน่อยๆ ข้างในจะนุ่มเนี่ยข้างในนี้นุ่ม อืม อร่อยอ่ะมันหอมเนยหอมเนยมากหวาน เค็มนิดนึงนิดนึงน่าจะเป็นความเค็มของเนย ไม่น่าแหละทำไม โจรอุ๋ยมาขโมยจนเกือบหมดมันอร่อยนี่เองข้างนอกเป็นกรอบๆนิดนึงเหมือนขนมไข่แหละทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าข้างในน่ะมันอืม เป็นเนย ความหวานน่าจะเป็นหวานที่แป้งแล้วก็ความเค็มน่าจะเป็นเค็มที่เนย เพราะว่านะแล้วกินรวมกันแล้วอร่อยมาก อืม รอบหน้าซื้อกล่องใหญ่พิกัดของที่กินวันนี้ก็จะใส่ไว้ให้ที่รายละเอียดด้านล่างคลิป YouTube อร่อยมาก อืม อร่อย